หายใจด้วย หายใจออกยาว การบริหารกล้ามเนื้อ
100 ครั้งแล้วครับแทง100 ครั้งแล้วครับ แทง100 ครั้งแล้วครับ อาหารจับลงมา บิดมอไซค์บิดมอไซค์ท่านี้โหโคตรยาก บิดมอไซค์ ยากจริงลิงด้วย วาง กรุณาจัดแถวด้วยจัดระเบียบสังคม จัดระเบียบสังคมเดี๋ยวนี้ เข้าแถวเลยเข้าแถวเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อย่างนั้นแหละใจย่อยเลยต่อไปเราจะมาบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกันโดยการกระโดดดึงเข่าตรงหน้าท้อง ห้ามถอยอยู่กับที่กระโดด พี่ครับ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้สื่อมาเองครับสื่อมาเองครับโอ้เรียกใช่เลยอย่างนี้แหละครับโอ้โหเอ้า กระโดดขึ้นหายใจออก กระโดดขึ้นหายใจออกขึ้นหา โอ้โหวันนี้ป้าแดงจริงจังดีมากเลยนะ อย่างนี้ต้องให้รางวัลป้าแดงโดยการเปลี่ยนท่า พับเพียบพับเพียบ หนึ่ง สอง สาม สี่